ทอดปลาแห้ง ทอดปลาแห้งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ทอดปลาแห้ง ทอดปลาแห้งพี่น้อง เพื่อนพี่ๆสุผู้สุคน สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปสั้นคลิปยาว หากินข้าวนำกันพี่น้อง ขออิ่มไปก่อน สวัสดีและทักทาย งานส่งพ่อใหญ่มาก ส่วนเวลาก็ผ่านแล้วล่ะพี่น้อง ผ่านแล้วสองเดือนเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเองก็เล่นมาห้าหกเจ็ดเดือน กว่าเพิ่นสิส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาให้ ก็ผ่านพี่น้อง เวลาก็บ่ได้เล่นมามื้อหนึ่งสองมื้อ บ่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งสองเดือน เล่นมาเจ็ดแปดเดือนพี่ สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน เวลากว่าสิผ่านก็บ่ได้ เล่นมามื้อเดือนช่วงนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็เอาคืนนะเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ไปก็ไปเยี่ยมไปส่องเพิ่นเด้อ เวลาก็เป็นกำลังใจให้เด้อสุผู้สุคน งานส่งพ่อใหญ่มาก ส่วนเวลาก็ผ่านแล้วล่ะพี่น้อง ผ่านแล้วอ่าเป็นกำลังใจให้จ้า พี่ทักทายน้อง ตอนนี้หิวข้าวพี่น้อง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องอิ่มไปก่อน อดทนพี่น้อง อดทนสู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง กว่าสิผ่านเพิ่นกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่น บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้อง เวลาขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุพี่ทักทายน้อง ตอนนี้หิวข้าวพี่น้อง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องอิ่มไปก่อน เราก็หาคลิปลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อย หิวพี่น้อง สวัสดี สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน เวลากว่าสิผ่านก็บ่ได้ เล่นมามื้อเดือนพี่ทักทายเด้อสุผู้สุคน เวลาก็ขอขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ แม่ลาก็เป็นกำลังใจให้เด้อสุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ทอดปลาแห้ง ทอดปลาแห้งพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้สิแม่ลาสวัสดีตอนบ่ายจ้า ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยถ้าหากว่าบ่ได้ทันได้ตอบคอมเมนต์ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ทอดปลาแห้ง ทอดปลาแห้งพี่น้อง หิวพี่น้อง สวัสดีเพื่อนพี่ๆสุผู้สุคน สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปสั้นคลิปยาว หา สวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้สิแม่ลาสวัสดีตอนบ่ายจ้า แม่ลาก็เป็นกำลังใจให้เด้อสุผู้สุคน ดีทักทายเด้อสุผู้สุคน แม่ลาก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ เฮาก็หาคลิปลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยกินข้าวรอบบ่าย ทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ไปธุระพึ่งก็มาพี่น้อง อดทนพี่น้อง อดทนสู้ไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เวลาไปมาละละพี่น้อง หลายคน สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง ตอนนี้หิวข้าวพี่น้อง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องอิ่มไปก่อน เราก็หาคลิปลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยเข้าเมือง ใช้หนี้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นเอาคืนล่ะพี่น้อง พี่ทักทายน้อง ตอนนี้หิวข้าวพี่น้อง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องอิ่มไปก่อน ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปเด้อจ้ะเด้อ แม่ลาขอเป็นกำลังใจให้ เพื่อนกินข้าวนำกันพี่น้อง ขออิ่มไปก่อน สวัสดีและทักทาย ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปเด้อจ้ะเด้อ แม่ลาขอเป็นกำลังใจให้ เพื่อนสู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง อย่าท้ออย่าถอยเด้อผู้บ่ทันได้ผ่าน บ่ผ่านเดือนนี้เดือนหน้าก็ เฮาก็หาคลิปลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอสวัสดีจ้า หิวพี่น้อง สวัสดี แม่ลาก็เป็นกำลังใจให้เด้อสุผู้สุคน เด้อจ้ะเด้อ แม่ลาไปมาละละพี่น้อง หลายคน สวัสดีทักทาย กินข้าวรอบบ่าย ทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ไปธุระพึ่งก็มาพี่น้องน้อง กว่าสิผ่านเพิ่นกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่น บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้อง แม่ลาขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุอาเป็นกำลังใจให้จ้า เฮ็ดคลิปพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยถ้าหากว่าบ่ได้ทันได้ตอบคอมเมนต์ กินข้าวรอบบ่าย ทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ไปธุระพึ่งก็มาพี่น้อง สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน เวลากว่าสิผ่านก็บ่ได้ เล่นมามื้อเดือน สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน เวลากว่าสิผ่านก็บ่ได้ เล่นมามื้อเดือน กินข้าวรอบบ่าย ทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ไปธุระพึ่งก็มาพี่น้องน้อง กว่าสิผ่านเพิ่นกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่น บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้อง แม่ลาขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุ สวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้สิแม่ลาสวัสดีตอนบ่ายจ้า เข้าเมือง ใช้หนี้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นเอาคืนละพี่น้อง พี่ทักทายน้อง ตอนนี้หิวข้าวพี่น้อง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องอิ่มไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เวลาไปมาละละพี่น้อง หลายคน สวัสดีทักทายต้นพี่น้อง หลายหลายพี่น้อง พี่น้องไป ธกส เข้าเมือง ใช้หนี้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นเอาคืนล่ะพี่น้อง เข้าเมือง ใช้หนี้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นเอาคืนล่ะพี่น้อง เพื่อนพี่ๆสุผู้สุคน สู้ต่อไปพี่น้อง ลงคลิปสั้นคลิปยาว หาดีทักทายเด้อสุผู้สุคน เวลาก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์พี่น้อง กว่าสิผ่านเพิ่นกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้อง เวลาขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุมาเด้อพี่